เอาเกาแล้วมันเป็นตุ่มใหญ่สิ
อืม
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดี เอฟ ซี บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ยินข่าว น้องหมวย เกิดอุบัติเหตุ
น้องมวยยากอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
มื้อแลงก็สิได้ย่างอีก เกิดเหตุบ่คาดคิดกับน้องหมวยอีกแล้ว โอ้ยใจแม่นสะอาด เบิดแนวหนึ่งได้แนวหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย งัวซน
อุบัติเหตุว่ะ
อุบัติเหตุงัวซน
บ่แม่นได้เริ่มเราเจือกได้เนาะ
เมื่อต้นก้นแล้ว
มือซุน
หากะสิได้ลูกได้นี่นะนี่
โอ้กูลองหาชม
ไปเอาอันเอาใบเป้ากับใบหนาดอันนี้มา
เป็นไง
มาอัน ก็
มันยังของหัวน่ะ
โอ้ยเอามามาโชว์เนี่ย อันงัวชนเพิ่นเพิ่นไปจูงงัวนะงัวชนพี่น้องนางสงเงียง
แม่นพี่น้อง เอ้ยใส่สุดงามแท้มื้อนี้น่ะ
ไปส่วนไป
อืมแบบนี้ก็งามกว่าอยู่ดอกอันเคินๆเก่งๆเก่งๆ
เด้น่ะ อื
อิสระ
มพี่น้อง
แม่กับลูก
แม่กับลูก โพดโพโหสมงามแท้เรื่องเออเหอะเลย
อืม
ปาด
อืม
อันนั้น
เฮ้ย
อายายอายาย อายายอายายอายายงาย
เล่าเล่ากับทิศที่บริเวณใจแม่
มอนไปตัดผมบ่
ตัดผมยืดสาผมบอกให้ยืด
ตัดให้ไผ
ไปตัด
ตัด
มันเป็น
สระแล้วก็ตัด
มันเป็นก้อนสั่ง
อืม
อืม
อันมันเหมือนกัน
อืมมันมันมันอันนั้น
เฮาหมกไว้
บ่มันเป็นบุคอดนะหัวแบบนี้
แล้ว เออ แล้วแล้วตัดทิ้งทำกับปั้นนี่
อืม
อืม
อันเมื่อวานนี่
ไปเย็นเราเขาก่อน
เมื่อวานนี่ไปตอนเช้าเพิ่นนั่นไปจูงงัว งัวจะไปเห็นได้ได้ว่างัวมันโดดมาใส่ส้นเพิ่น
ลงมากินหยาปกติงัวเพิ่นเองดอก
อืม งัวเพิ่นเอง
จนไปจน
นี่นะนี่
ไป
ส้นจังว่าเมื่อเช้าเมื่อวานเพิ่นบ่บอกไผ จนฮอดมื้อแลง
เออถ่ายเพิ่นเบิ่งในงัวเพิ่นน่ะ
งัวตัวใด
งัวแดงเพิ่นนั่น
โอ
ไป้แล้วงัวแดง
ย
ผ่านอนนะ
จนนั้น ยัง
พูดพูดมันแดง
ตตอน เมื่อวานนี่พาไปซักยาอยู่
ไม่อยากจะบ่น
บ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นเป็นพี่น้องเอ๋ย บ่ได้ฮู้ว่างัวน่ะซนเพิ่นตอนเช้าน่ะเพิ่นก็ไป
เนี่ยเป็นไงเด้อ ผมไปนั่งก่อน
ไปเลี้ยงงัวเพิ่นเองหั่นแหละ งัวซนเพิ่นเพิ่นก็ขึ้นมาแล้วก็กินข้าวปกติแล้วก็ไปขุดอัน
หัวสีดิน
หัวสิดินกับเอื้อย
หัวมันยังประมาณมันสิศูนย์ยัง
อืม แล้วก็
จนค่ำค่ำแล้วสี่ห้าโมงจะได้มาน่ะ
อืม รู้สึกรู้สึกเจ็บเด้อเนาะ
เจ็บบ่มวย
มาแล้วกินข้าวแลงเพราะว่าอันเป็นตุ่มในขาว่าซั่นคัน
สุกให้แน่สุกให้แน่
คันอืม
คันแล้วก็เอายาฉีดมาฉีดให้
อืม
ก็คิดว่าตุ่มฉีดยาแล้วก็เซาหั้นนะ
จักเขาหนุ่งมันเหี่ยบ่สุกมัน
อืม
บ่แล้วว่า
สู
เจ็บขาเพราะว่า
อืม
เว้าไปเว้ามาเพราะว่างัวซนเจ็บไปเบิดเพราะว่า
อ้าว
เบิ่งนี่ก่อน
งัวกับพายุได้จังมาชนคน
จักจูงคู่มือ
เซ็กซี่แต่เนาะ
อืม
คู่เว้นเฮ็ดอะไรสัพพโยชน์กับงัวก็ได้
ข้าสิเจ็บ แล้วมื้อนี้นั้นฮากะสิลุกขึ้นมากินข้าวนี่
แม่น
งัวงัวเจ้าของบ่แม่นงัวผู้อื่นนะพี่น้องเอ้ย
อืมงัวเพิ่นเองงัวนางเอง มันม่านงัวตัวนั้นน่ะ
งัวเพิ่นเอง อืม
งัวเพิ่นเองพ่อแม่เอาให้
งัวเพิ่นเอง
เพิ่นก็จูงงัวเพิ่นนั่นแหละแต่ละมื้อก็ได้
มาคิดได้คิดดีไปซักมาชนเจ้าของหรือว่าเจ้าของนี่บ่ย่างบ่จัก
อืม จัก
ก็จะว่าไปถอนอยากไปเด้อยาก
จักเว้ย อักงัวตัวนั้นน่ะแต่เก่ามันก็บ่ได้ซนอิหยังดอกงัวมันบ่ได้เคยซน
อืม อืม
เมื่อวานเพิ่นรักไปสั่ง ว่าแล้วเพิ่นแฮงใหญ่กว่าเอื้อยแล้วมันก็ยังซนนี่แหละ
อืม อืม แล้วก็เจ็บ
อืม
ยินพอพอเฒ่าหาไปว่าว่าเจ็บตอนนี้นะเจ็บ มันก็เจ็บเลยเนาะพี่น้องอักเสบ
กินยาแล้วอืม แม่น
มันอักเสบกล้ามเนื้ออักเสบ กินยาไว้ก่อนไปหาหมอก็คือว่าแล้วนะพี่น้องช่วงนี้โควิดระบาดแฮง
อืมโควิด
แต่ตอนนี้อันโควิดระบาดฮอดบ้านนั่นซาบ่ไลเลยเด้อพี่น้อง
เพิ่นก็แนะนำให้กินยา
อยู่โรงเรียนประถมตอนนี้นะหากบ่แม่นคนในบ้านหรอกคนบ้านอื่น
แม่น มาแต่มากักตัวโรงเรียนแม่น
มันติด มากักโตแล้วมันติดนะพี่น้องติดโควิดตอนนี้นะมื้อนี้สดๆร้อนๆโลด โอ้ยเมื่อยนำพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นต้องเพิ่นกินยา ยังบ่ทันได้ไปหาหมอดอกเพราะว่า
ยัง
เฮาก็ย้านโควิดนั่นแหละ
อืม
เป็นได้ไดลอย
อืม ยังยากอยู่ตอนนี้
เจ็บบ่เจ็บในไสแหน่
เจ็บคือใคร
เจ็บหม่องใดแหน่
เจ็บกระโต
เจ็บเบิดกระโตเลย นะสงสัยเตะมันโดดตามแห้งนะเนาะโดดจน
ทำให้
เก แม่ตกให้หน้าบ่จักข้าวหมุน
บ่ได้ล้มบ่
ให้ตีว่าขึ้นขี้คอมัน
<laughs> บ่ได้ล้มบ่ อืม
บ่ได้พง
ก็พวกนั้นน่ะงัว
พุ่งไปหนีเนาะ
พงแน่แล้วว่าซั่นพงจนพงแล้ว
งัวซนจนพงสิว่าแนวใดซะ
วันเช้าเราไปเอาเขาขึ้นเด้อ
อืมก็เดี๋ยวตกข้างหน้าไป
เอ้ย
มาแม่มานั่งน้ำเสี่ยวเนี่ยมาย้อนเสี่ยวมานั่งน้ำเสี่ยว
อืม
บ่ย่านเสือโควิด
เสี่ยวมายามเสี่ยว
<laughs> เสี่ยวมายามเสี่ยว
ตกอันงัวกะได้จังว่ามาซนจังว่าจูงจังว่านั่น
เบิ่งนี่ลูกมันเพราะ
หากะลูกได้นี่
แม่นะก็ลูกพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนก็ย่างจนสิบเอ็ดสิบสองโมงกลางคืน
นี่ จนอีสิบสองโมงจังบ่ได้นอน
แม่ผู้นอนศาลาได้ ป้าใส่ไปอยู่
คิดว่าเพิ่นเศร้าหรือได้เห็นคลิปน้องอ้ำเมื่อคืนนี่โอ้เป็นหยังได้เพราะว่างัวซนคิดว่าเศร้าเอ้ยบ่เป็นหยังดอก
เมื่อเช้านี่ก็ย่าง
ไม่ได้ผัดขึ้นไปเฮือนเช้าอินผัดพอถามหาว่าว่า นางมวย ลูกบ่ได้ว่าซั่น
เมื่อเช้านี่ก็ลุกมาแล้วก็ดังไฟย่างให้หักบ่ได้ถ่ายคลิปดอกเช้านี่
เจ็บแฮง อืม
ถ่ายยามกลางคืน
แล้วก็ พากันย่างกันแล้วย่างสองเถื่อมาแล้วก็สิได้ย่างอีกนี่
อืม
ย่างอยู่นี่
นี่ก็ยังย่างอยู่แต่ว่าเอาไฟอันอุ่น
อืมย่างอยู่ตัวเนี้ย
ไฟ อืม
อืม มีเตาบ่
อืม
โอ้ย่างพี่น้อง
ป้าโต้ตะฟังเด้อย่าให้อีนนใส่เด้
ย่างนาง
อืม
ย่างนางอยู่พี่น้อง
ให้อีนนใส่เด้นาง
ใส่ไฟอุ่นๆ
อีนนมันน่ะนุ่งเสื้อผู้ชาย
อืม
ข่อยนำบ่ทมเสือนี่ดอกข่อย ข่อยเสือเรื่องอื่นข่อยบ่ทมดอก
แต่ยินว่า ยินยินแต่ว่าเพิ่นอัน งัวชนเลยพากันชวนกันลงมา
แม่
มาเบิ่งเพิ่นว่าเป็นแนวใด
แต่อาการตอนนี้ก็ไข้แน่นั่งได้แล้วมื้อเช้านี้นะ
มีแต่นอน
นอน
เจ็บกันตรงกระโตว่าจ้ะ
เจ็บประตูอีกอย่างก็เมื่อคืนนี่จนหามบ่ได้
นี่
ความเจ็บนะ หามแขนอันนี้แหละนี่บ่แม่นอันนั้นดอกโซม
จักฮอด
เหี่ยวใส่แหละ
เอาเนาะ
อืม
สุกตัวนะ
โซม
เหนียวแหละ
โซมแขนเอาแขน
อืม
มาหน่อยเอ้ย
จนโซมโซมผสมมันผู้น้อยโซมผู้ใหญ่
นะ อืม โซมขึ้นนั่น เตียงอันนั้นแหละเตียงย่างแหละเตียงเออตูบ
อยู่พุ่น
มันสูงแน่เนาะมันคือเตียงอะไรแหละ
อันนี้ใหม่ร้อยหนึ่ง เต้น
<laughs> มันสิหายเองแหละ
เต้นป้าหัวกันวัน
อันนี้ก็ยังว่าเพิ่นก็ยังไข้แต่ก็ยังบ่เซาหั่นแหละ
อืม แม่
ก็รอ เบิ่งอาการของนางไปเรื่อยๆหั่นแหละ
ฟังอาการมีแต่แนวเป็นปีนี่นางน่ะ
สารพัดอย่าง
อืม จะหน่อยเป็นอันนั้นจะหน่อยเป็นอันนี้
บ่แม่นผีเขาเด้อพี่น้อง
อืมแม่
<laughs> งัวตอง
งัวชน
งัวชน งัวชน
อยากได้ แต่ไม่อุ่น
งัวชน
อุ่น
เจ็บเบ
ชนวานินี้แต่นางบ่ได้บอก
ดกระตนกระโต
ไปหาเงินเซ้ยนะ
ไปขุดหัวสีดินหัวเฮิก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 เยินผู้
อืม อืม
มาแล้วภาวาน
กบสิดินมาขาย
คำมาภาวาเจ็บ
ยังไม่ได้อาบน้ำ
มองเก้าบ่ในขานะ เพิ่นใส่มังนาวนะ
อีหยังติดเพิ่นดำ
อืมบ่อนเก่า
อืม
ๆเอออันนั้นโบโซ
ก็ใส่มังนาว
มาเด้อเบิดมาเด้อ ก็อยู่ประตู อืมอันนี้ก็จักพี่สั่ง
อืม
อีเออเออ
อยากบ่
โอ้ยจะเป็นเขากับคนแต่แต่เสือนะ
อืม
เนาะ คนขาวผัดว่า
มันหยุดหยุดนี่ใช่ปะ
อาชาลาเอ้ย เบิ่งพี่สั่งเนาะอันน่ะ
เหมือนองุ่นนอน
อืมเป็นแต่สั่ง
กินเององุ่นใส่เสื้ออันนี้บ่ได้ แทงเหงื่อนั่นเออ
ฮ้อน อืม
เหงื่อมันน่ะ
จักว่าอยากนอนบ่
เย็นแก้มอร่อยนะคือแบบเคี่ยวหมากเลย
<laughs> บ่คือนะได้อันเอาแต่ต่อทันเด้
เป็นหยัง แต่ตอนเมื่อวานนี้นะนี่ใส่ขางใด
เบื้องนี้ตัวหนึ่งเบื้องนี้ตัวหนึ่งเบื้องนี้สอง
ป๊าดโถ
มาเฮือนเออ
ว่าอะไรกันดิ
เรื่องนี้อันหนึ่ง
แดนตอดนางสัตว์
เรื่องสอง
แดนตอดน้องอำ
โอ้จนน้ำตาจะตกตอนบิดนะคือมันยุ่มเลยเนาะมันยุ่มไปไง
ไปหมุนเอาในใส่
ขุดต้นสิดินเลยอันมันมีงาไม้นะเลยเอาไม้เอาเสียมน่ะเด้องาไม้น่ะออก
อืม
มันวือมาเลยบ้านนี่เจ็บแล้วล่ะทีมฮอดเสียมเลยนะ
ใครแต่บตอดตา
เออใครจะบอกตาตา เอาว่าตาแม่ตอนหูตาผูตาตาสงสัยตัวแม่อะไรนะ
ต้องใช้อันอามวยนี่สิได้ขึ้นไปเทิงอยู่คือเงา อยู่
<laughs> ขึ้นคืนนี่ก็ขึ้น
ว่าสิได้ไปนอนอยู่พุ่นแล้วจ้ะ
มันนี่แมลงก็ขึ้นแล้วแมลง
เงาอยู่คือซูม เจ็บเบิดกระตุงกระโตพี่น้องเอ้ย
เจ็บ
นั่นน่ะนางเงาอยู่
ตกไหนา
อืม
หัวตามผงดงลูกนะ
พวกดง
สุมไพ่ใส่บ้าน
กินยังว่าคือเจ็บ
นาง
อืม ไปกะโล
ไปแล้วพี่น้อง
หลักกินนม
เอามากับอัปเดตอาการของนาง เมื่อแรกนางก็สิเด ย่างต่อ
ย่าง
นี่ก็ยังย่างอยู่ได้นี่
ย่างจนครบสามคืนมาเลยพี่น้อง
ย่างไฟอุ่นๆ
เลยจะสั่งของมาจาก
ไปเลยเด้อพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งมาตุขุทุกคนคลิปหนาพอกันใหม่พี่น้อง
โอม
สบายด
สบายดีี
จะมี